เกิดเป็นหญิงสิ่งดีนี่อยู่ที่เรือน เผื่อว่าเพื่อนไปมาเหลียวตาดู เรือนหรือยาวอยู่ทุกวันให้มันปัดกวาด ถ้วยและถาดศรีสวัสดิ์ ให้นุ้ยมันขัดถู แม้จะไม่เหมือนอาการนี้หรือกับบ้านคุณครู ก็พออยู่ไปได้ เราชาวไร่จนจน อันเนื้อนกหรือจะมาเทียบกับเนื้อช้าง อันน้ำค้างหรือจะมาเจือกับน้ำฝน แสงหิ่งห้อยหรือจะสู้แสงพระสุริยนต์ ทรัพย์คนจนหรือจะเทียบกับทรัพย์พระยา ที่มีแล้วเขาก็มีกันไป ที่จนแล้วเขาก็จนกันนักหนา จงสู้ไปเถิดเราลูกชาวไร่นา หลังสู้ฟ้าและหน้ามันสู้ดิน เพราะว่าหลังสู้ฟ้าและหน้ามันสู้ดิน แม่คะ ไซลูกอีเพียร ลูกขออะไรคุณแม่สักอย่างได้ไหม มึงอีขอไรกูว่าลูก ลูกขอให้แม่เลิกเล่นไพ่ได้ไหมจ๊ะคุณแม่ กูเล่นตั้งนานแล้วลูก กูส่งมึงให้เรียนจบหมอลูก ไม่ใช่มาหัวหมอ แม่เลิกไม่ได้ลูก ไม้อ่อนดัดได้ ไม้แก่ดัดยากแล้วลูก แก่แล้ว นี่เพื่อนก็ไลน์มานี่ ให้ไปเล่นแล้วขาดขาอยู่ลูก เพียรขอแค่นี้แม่ให้เพียรไม่ได้เหรอจ๊ะ กูเล่นตั้งนานแล้วนะลูกไอ้เพียร กูเล่นไพ่จนให้มึงได้จบหมอลูก คิดแล พ่อมึงตายตั้งนานแล้ว นี่ก็ไลน์มาแล้ว ขาลายมาแล้ว ขาลาย อันนั้นเนี่ยนุ้ย ขาขาวๆ ก็พอไหว แต่บางคนขาลาย ไม่เอาไหนเลย ไอ้อันตุลาพลนะ ไอ้นี่แกงนี่ คนละลายกัน อ๋อ เพียรก็ไม่ได้ขออะไรมากนะจ๊ะคุณแม่ ขอแค่นี้แม่ให้เพียรไม่ได้เหรอจ๊ะ ให้ไม่ได้แล้วลูก เออ หวงอีเป็น หวงอีจับ หวงอีหน้าเพื่อนได้ กูเรียนรู้มาตั้งนานนู้ มึงอีมาขอเฉยๆ มันที่ได้เลยเพียร เออ ขอให้แม่มีความสุขในบั้นปลายชีวิตแต่ลูกเอ้ย แม่แก่แม่ได้ พอได้หนูนี่กับเพื่อน คุณแม่ให้ไม่ได้ ไม่ได้ลูก ไม่พรือ ไม่พรือ เติ้นให้น้องเพียรไม่ได้ แต่ว่าเติ้นต้องให้ผม 500 อันนี้ ค่าไรอันนี้นุ้ย ค่าขึ้นหมาก ขึ้นเมื่อใด เอาขึ้นแต่ 2 วันที่แล้ว ตั้งหลายต้น เติ้นว่ามาขึ้นได้เณรนุ้ยเออ ตั้งปีนี้ละหมาก กูเมาตาย ค่าขึ้น ถึงผมถามว่าเท่าใด ถึงเติ้นว่ากูเตียมึงพรือ 500 มึงก็เอาไปเอา 200 เอา แล้วเนี่ยเติ้นว่าเตียพรือ 500 เออ แล้วว่ากูยัง 200 อย่างเดียวพรือ 500 ไปแล้ว กูไปหาค่าแล้ว แม่ แม่จ๋า กูไม่จ๋าไม่แจ๋แล้ว ดูสิพี่นุ้ย ขอให้เลิกไพ่ไม่ได้อะ แกแก่แล้วน้อง แกเล่นไปจ้ะ เพียรขอเป็นร้อยครั้งแล้ว แม่ก็พูดแบบนี้ทุกรอบเลย การมันเป็นความสุขของคนแก่ น้องเพียรเข้าใจไหม น้องเพียรเข้าใจไหม ก็รู้ แต่เพียรอยากให้เลิก คือมันอยู่ในสันดานแล้ว ไม่ใช่สันดอน สันดอนกับสันดานนะ มันแก้ไม่หายแล้ว ไม่รู้จะพูดอย่างไร ไปคลินิกแล้ว เออ ฝากอู่ด้วยเท่ง กูไปคลินิกแล้วเหมือนกัน ช่วงนี้เปิดอู่ไม่ได้เรื่อง รถไม่เข้าเลย เย็ดแม่ เหนียวไก่กูหาย จนแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ต้องไปเปลี่ยนชื่อแล้ว ชื่อหนูนุ้ยไม่ได้เรื่องแล้ว อีเปลี่ยนว่าพรือ อีเปลี่ยนชื่อว่ารวยสักที อ๋อ จากหนูนุ้ยนี่เปลี่ยนชื่อว่ารวย เออ เอาชื่อรวยน่าจะดี แล้วก็นามสกุลก็เปลี่ยน จากหนูนุ้ยกุ้ยปลอก เอานามสกุลอะไร เอารวย ชินวัตร อะโต้ย จริง น่ามาตรฐาน คุณเท่ง คุณเท่งเฝ้าร้านด้วย เราจะไปคลินิก เดี๋ยวก่อน มึงไม่ใช่มีคลินิก เออ ลืม ความจนเนี่ยมันลำบาก คุณเท่งเหรอ เออ เราว่าเรามาทำตัวช็อตๆ แหลงกลางกันมั่ง คือมันเซ็งอะ ชีวิตอยู่แบบเซ็งๆ ช่วงนี้ไปไหนก็ไม่ได้ ไปซ้ายโควิด ไปขวาโควิด เย็ดแม่ เหนียวไก่กูหาย คือว่าโควิดทั้งเพ โควิดทั้งเพ จริง ที่บ้านตอนนี้ทีวีก็ไม่มีให้ดู ทีวีเสียซ่อมก็ไม่ได้ซ่อม ไม่มีเบี้ยจะซ่อม มีแต่วิทยุเครื่องเดียว พอได้ฟังข่าวป้าจอย อันแหละ ป้าจอยคอยข่าวตอนเช้าๆ เที่ยงๆ ลำบาก แต่ว่ามีเครื่องเดียว ลูกสาวมันก็จะฟังเพลงสตริง เออ มันชอบเพลงสตริง ไอ้เราก็อยากฟังข่าวป้าจอย ลูกก็อยากฟังสตริง วันนั้นแย่งกันไปแย่งกันมา แย่งกันไป ลูกไปฟังสตริง กูเปิดข่าว ลูกไปเปิดสตริง แย่งไปแย่งมา วิทยุปลิ้งเด็นไปทบกับต้นกล้วย สถานีมันเลื่อนเอง สถานีวิทยุมันเลื่อนเอง เลื่อนเอง เพลงก็ดังขึ้นมาเป็นเพลงยอดรักสลักใจ เพลงอะไร ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า มาทรมาน เมื่อไม่ต้องการก็ควรจะฆ่า ตัดหัวใจ ปล่อยใจให้มันหยามหมิ่น ให้เราไปไม่ถูกแล้ว คุณเท่งร้องเพลงเป็นไหม คุณเท่งร้องเพลงอะไรได้บ้าง ของสุรพล สมบัติเจริญ แซมเปิลสักเพลง อย่าเพิ่งด่าว่าคนหัวล้าน อย่าเพิ่งประจานว่าคนหัวล้านไม่ดี ล้านนั้นมันสุดจะสรรมากมี แต่ล้านอย่างผมนี้หล่อดีนะคุณ <laughs> อีกอย่างไอ้ที่ตรงกลางหัวแดง เขาเรียกชะโดตีแปลง ล้านนี้คำแหงเหลือที่ ผมชอบสไตล์ลูกทุ่ง นกกระยางยังเดินเลี้ยวมอง ช่องหาปลาตัวโกง นั่นปูนับร้อย นั่นตัวหอยโข่ง ฝั่งลำป่าดง สาวกำลังสู่ขอ ประมาณนี้ ก็ภูเขาจะกั้นขวางหน้า แดดฟ้าจะร้อนเพียงใด พี่จะไปหาเธอจนได้ ถึงตายพี่จะไปหานาง แต่ว่าคุณหนูนุ้ยเสียงดีกว่าผม ไอ้ผมมันได้ทุกเพลง สตริงได้ ลูกทุ่งได้ ได้หมด หมายความว่าถ้าคุณขอเพลงเหมือนผมเหมือนนี่ตู้เพลง คือหยอดได้หมดทุกเพลง จริง จริง จัดลองดูสักเพลง หยอดเหรียญบาท กลิ้ง ขอพุ่มพวง ดวงจันทร์ หลวงพ่อเจ้าขา ช่วยแผ่เมตตาลูกหน่อยได้ไหม โลกนี้มีโศกอับโชคหรือไร มีรักครั้งใด เอาพุ่มพวงเพลงเร็วๆ นึกไว้ทุกคืนวัน เพียงเดียวเดียวเจอกัน ทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่า ก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อโร ได้เจอคนเล็บแดงๆ ปากแดงแก้มแดงๆ ที่ในเมืองหลวง ทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อทรวง เอาสายัณห์ สัญญา เอาเพลงเก่าๆ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลงลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ เอาเพลงน้องติ๋ม ไม่เคยรักใครเท่าติ๋ม พี่รักติ๋มแทบบ้า เอาเพลงความรู้ ป.ตรี มึงอย่าหยอดตัวรู้อะจ้ะ เดี๋ยวเครื่องพัง ความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.ตรี ผมสัญจรจากดอนเจดีย์ สุพรรณบุรี ดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อ ที่ชื่อสายัณห์ สัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา เสี่ยงโชคชะตา มากับเสียงเพลง ผ่านนัด เอาศรเพชรศรสุพรรณ เรียนไม่กลับมา นาไม่มีคนทำ พ่อแม่ชราหนีหน้าตาดำๆ ใช่แหลมจันทร์แห่ง <laughs> สุนารีราชสีมา สองมือกราบลงที่ตรงเหนืออาสน์ แทบบาทย่าโม ที่หลานเติบโตเพราะพรแม่ย่า แต่เล็กจนโตกราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพร้วไม่สิ้น ก้มย่าจูบตีนเบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพธิ์ผงาด คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือคนทุกคน ผงคนเจียวกู เสียงนี้มาจับกี้
Yeah! Oh no!